TFG นะ TFG ไทยฟู้ดกรุ๊ปตั้งแต่
ครับ
1 มกราคม ที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
จ่ายไปแล้ว 30 สตางค์
ครับ
แล้วก็จะมารวมกับรอบใหม่อีก 10 สตางค์กลายเป็น
อา
40 สตางค์ที่ว่าจะขึ้น XD
ครับ
26 พฤศจิกายนนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้อีก 10 สตางค์เนี่ยล่าสุดมันเป็นของงวดไตรมาส 3 ถูกไหมฮะนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีการประกาศจ่ายปันผลประจำปีก็คือจากผลการดำเนินงานในงวดไตรมาส 4นั้นถ้ารวมกันออกมาก็จะได้
อือฮึ ของไตรมาส 3 อา ครับ อาใช่
4 ไตรมาสพอดี
อาใช่ครับ
นะฮะก็ตรงนี้เองก็ถือเป็นอีกหนึ่ง
อือฮึ
point ที่น่าสนใจนะ
ครับ
แล้วเหลือบไปดู dividend yield
ครับ
ของ TFG ในปัจจุบัน 6.54%
โอ้เยอะนะอันนี้ Growth ไม่พอ Dividend Stock ด้วยนะ
แล้ว PE ของ GFPT เมื่อครู่ที่ว่าถูกแล้วเนี่ย
อะฮะที่5เท่ากว่าๆอา
หรือว่าต่ำแล้วเนี่ย TFG อยู่ที่ 3.72 เท่า
โอ้ต่ำกว่าอีกนะเมื่อกี้ใน 5กว่าๆยังต่ำแล้วนะ
นะฮะ งั้นถ้าบอกปีนี้ all time high
ครับ
ปีหน้า all time high
อืม
แล้วถ้าราคาหุ้นมันยังไม่ยอมขยับอีกเนี่ย
อ๋อเออๆโอ้โฮ
มันก็จะกลายว่า PE มันก็จะหดแคบลงอีก
อาๆใช่
ผมก็ไม่เคยได้เห็นนะ
อะฮะ
หุ้นอะไรซื้อขายอยู่ในตลาด
อะฮะ
ก็ active นะ
ครับมีสภาพ
คือ volume มันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างก็วันหนึ่งก็ซื้อขายประมาณ 80 ล้าน 90 ล้าน 100 ล้าน
อือฮึ
นะฮะ แต่ PE 3.72 เท่า
อื้อฮือ <chuckles> โอ้โฮนิดเดียวนะ
อ้าวอย่างที่บอกไงคือถ้าผลประกอบการมันโตต่อ
ใช่
ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นมันเพิ่ม
อือฮึ
ถูกไหมฮะแต่ราคาหุ้นมันยังไม่ไปไหนเนี่ยไอ้ PE 3.72 เท่าที่ว่าต่ำตรงนี้
ครับ อา อะฮะ
มันก็จะหดแคบลงอีกนะ คำถามคือจะเอาถึงไหน
อ๋อ เออๆจะเอาถึงไหนเออถ้าแบบนี้มันไม่สะท้อนการเติบโตของ รายได้และกำไรเลยนะ
โอ้มัน mismatch กันอย่างเห็นได้ชัด
เออมันสวนทางกันน่ะมันสวนทาง
ระหว่างราคาบนกระดานกับ
ครับ
พื้นฐาน
กับพื้นฐานเออไม่ไปด้วยกันเลย
เพราะยิวนี่ก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆถ้าในลักษณะนี้นะ
อาๆใช่
งั้นเพื่อไม่ให้ตัวเลขเหล่านี้
ครับ
มันดูดีเกินจริงเช่น PE ลงไปเหลือ1เท่ากว่าๆ2 เท่า
อืม เออๆๆ
ยิวขึ้นไป 8% 9% ราคาหุ้นมันต้องขยับ
อา อามันต้องขยับมันต้องขยับนะครับ